ฝากถึงน้องๆ หรือนักธุรกิจทุกคนนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอุ้ยเนี่ยต้องมีความฝันแล้วเดินตามความฝัน แต่คุณต้องมีคนเติมเต็มความฝันด้วยนะ เช่น วันนี้คุณมีความฝันอยากจะทำร้านกาแฟ แต่คนเติมเต็มความฝันของคุณคือใครอ่ะแม่เหรอเอาเงินมาให้พ่อเหรอเอาเงินมาลงทุนให้ไม่ใช่นะคะ คนเติมเต็มความฝันของคุณอ่ะคือลูกค้า ลูกค้าคือคนที่จะทำให้ฝันของคุณสำเร็จ เพราะถ้าไม่มีลูกค้ามันจะไม่มีรายได้เข้ามา ต่อให้พ่อคุณแม่คุณเนี่ย อัดเงินเข้ามาลงทุนให้เท่าไหร่ร้านสวยแค่ไหนแต่เงียบกิ๊บ แสดงว่าฝันของคุณไม่ success แล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณมีความฝันแล้วอยากทำให้มันสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเริ่มดิจิตลงใน detail แล้วว่า วาง strategy ของตัวเองนะคะ Place Product Price Promotion Place คือเดี๋ยวนี้มีทั้งสื่อออนไลน์ คุณยิงการตลาดออนไลน์แล้วคุณมีหน้าร้านหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเป็น Delivery เนาะ Product คือสินค้าของคุณจะมีกาแฟมีขนมหรือกาแฟอย่างเดียว แล้วก็ไปเป็นแบบไหนนะคะ มีขนมเป็นเซตหรือเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ price เฮ้ย ราคาเท่าไหร่มันถึงจะ cover ความฝันของคุณได้ล่ะ มันต้องขายกี่แก้ว ไม่ใช่ราคาขายต่อแก้วนะ แต่เป็นมันต้องขายกี่แก้ว คิดดีๆนะคะ นี่คือหลักการที่นักบัญชีเอามา apply หรือคนสำเร็จเอามา apply กันเลยว่า มันต้องขายกี่แก้วมันถึงจะเติมเต็มความฝันของคุณได้ ถ้าคุณบอกว่าคุณขายแก้วละสี่สิบขายร้อยแก้วต่อวันคุณ happy มีความสุข แต่ถ้าคุณขายแก้วละหนึ่งร้อยแต่คุณขายสิบแก้วต่อวัน คุณมีความสุข ปริมาณความฝันเติมเต็มด้วยการคิดนะคะ ไม่ได้ปริมาณความฝันเติมเต็มด้วยการที่แบบฝันต่อนะคะ จากนั้นนะคะโปรโมชั่นทำยังไงล่ะให้ลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำหลาย ๆ ครั้งก็เห็นแต้มเติมนู่นนี่นั่น แต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ชีวิตคนเราจริง ๆอะที่เขาซื้อซ้ำอะ สิ่งที่ภาษาเออ ลิ้นมันสัมผัสเข้าไปแล้วมันติดลิ้น ติดกลิ่น ติดตา ติดใจ นั่นแหละ โคตรโปรโมชั่น นี่คือเคล็ดลับของความสำเร็จจ้า